สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้เรามี เมนูหน้าหนาวนะครับ เราจะมาทำเกี๋ยวต้มกันนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ทำนะครับ นี่นะครับ ก็มีใช้เป็นนี่
จะดีจะชั่วยังไงกันทางใครทางมันไม่ยุ่งเกี่ยว
ไส้ทูน่าของซีเล็ก แล้วก็มีหมูสับผสม เราทำไส้ไว้หมดแล้วเนี่ยเราเอามาห่อแล้ว
ไปภายในใจคนเราไม่เท่ากัน
นี่คือเอาไว้ต้มนะครับ
ขาวมีดำ
หน้านี้
เกณฑ์ความเก่า
ลองทำเป็นทอดดู
วันนี้เท่าแต่ลองทำมันเป็นเรื่องใหม่ ชีวิตที่เราอยากจะเป็น
ผมว่ารสชาติแบบ ทอดนี่
ไม่เห็นต้องเหมือนใคร
พอกินได้มากกว่านะครับ ไม่ถึงขั้นอร่อยเท่าไหร่ไปดูอันนี้เราทำแบบต้ม
ไม่ได้คิดไว้ในใจว่า
น้ำกำลังเดือดเลยนะครับ เราจะเริ่มเอาต้ม มี3ไส้นะครับ เป็นหมูกับ พริก แล้วก็หมูแล้วก็ทูน่านะครับ ก็เดี๋ยวลองดู3ไส้เลย ผมยังทำน้ำซุปไม่ค่อยเก่งผมจะใช้
ยังไงแต่มันคือความเป็นไปของโลกใบ
นี่น้ำซุปจากต้มยำมาม่า
เราชั่วยังไงถ้าเราจริงใจใครมองก็
ก็ ว่าไปก็อร่อยดีครับ
ไม่คิดจะเลวไม่เคยสัก
น้ำจิ้มหน่อยแหลมนะ
สมองเรามีแหละคนเราไม่เคยเข้าใจ
รอต้มครับ น้ำเดือดแล้วครับ
ชีวิตที่เราอยากจะเป็น
เดือดไฟขนาดนี้ต้องใส่เลย เริ่มจากนี่เลย หมูพริกก็ลงไป2ชิ้นก่อน หมูผสมทูน่าสัก หมูผสมทูน่าก็2ชิ้นเหมือนกัน ก็หมูเฉย2ชิ้น อย่างละ2แล้วกัน เดี๋ยวใส่ลงไปแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องต้มยังไงว่าคิดว่าต้มให้เดือดแล้วข้างในมันน่าจะสุกด้วยนะผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ดูกัน ก็เดี๋ยวลองดูตอนมันสุกครับ ครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คงน่าจะสุกพอแล้วนะครับ ผมว่า ก็คงน่ากินดูแล้วเราเอาขึ้นมาก่อนแล้วลองไปทำน้ำซุปนะครับ นี่น่าไม่แน่ใจว่าต้องแช่ที่เย็นมั้งแต่ผมไม่แช่ นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเกี๋ยวที่ ต้มมาเสร็จนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เรากำลังทำน้ำซุป โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวผมขอตัว ใช้เครื่องปรุงของมาม่าต้มยำทำเป็น เกี๋ยวต้มยำวันนี้นะครับขอแป๊บนึงครับ ครับ แล้วตอนนี้น้ำต้มยำก็พร้อมแล้วครับ นี่ครับกำลังเดือดพล่านเลยนะครับ ผมก็จะเอาเกี๋ยวเนี่ยทั้งหมดใส่ลงไป ลงไปเลย สุดยอดครับ รอสักครู่ กำลังคน เป็นไง น่ากินไหมครับ เกี๊ยวหมูใน น้ำต้มยำของมาม่าทำน้ำซุปไม่เป็น แล้วเราจะมาดูกันว่ารสชาติเป็นไง เรารอสักครู่ต้มให้มันเข้าเนื้อนิดนึงเสร็จแล้วครับ เอาไปใส่จานกันดู สักครู่ นี่นะครับ เป็นไง นี่นะครับน่ากินใส่จาน
แค่อยากจะรู้ให้ท่องให้แน่ที่แน่ๆไม่มีใครขวางทางได้
นี่ครับ เกี๋ยวต้มยำฉบับ เรียบร้อยครับ ฉบับผมเอง โอเคตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเกี๋ยว ก็ ลองชิมน้ำซุปก่อนครับ อร่อยเหมือนเดิมไม่น้ำซุปมาม่าปกติ นี่ครับเกี๋ยวนะครับเห็นเนื้อหมูชัดๆเลยเยอะกว่าไอ้พวกร้านที่ทำขายบางร้านนี่ ทำเองจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ ลองชิมนะ อร่อยอยู่แล้วคนทำมันแบบ ก็จบไปแล้วเนี่ยครับ